โตโกทีวีในช่วงจัด combo deck นะครับการ์ดมือต้องมีประมาณนี้เนาะนี่ประมาณนี้นี่ประมาณนี้ ประมาณนี้เนาะโอเคก็เริ่มคนสองเนาะก็ draw charge and draw ปุ๊บแล้วก็จากบางชิ้นหนึ่งหน่วย โม่3ชาร์จอีก3 gauge เนาะ combo นี้ใช้ gauge น้อยๆนะขออภัยด้วยเมื่อกี้กล้องตกเนาะเดี๋ยวติดกล้องใหม่ก่อนเนาะโอเค ก็ call แม็กเฟเบอร์ ก็ เอ้ยโทษผิดเนาะต้อง call ตัวนี้ก่อน ตัวนี้ก่อนเนาะ call ตัวนี้ก่อนโอเค ตัวนี้นะ call ปุ๊บเราก็จ่าย3 gauge เลย call ทับ โอเคโอเค call แล้วก็ call จริงถ้าอย่างเงี้ยเราไม่มั่นใจเราจะใช้ Final Phase ก็ได้เนาะเนี่ยเราจะใช้ Final Phase ก็ได้ Final Phase ก่อน Final Phase อยู่ไหนวะถ้าเราไม่มั่นใจเราใช้ Final ก็ได้นะถ้ามีเราก็ใช้ Final ก็ได้นะถ้าเราไม่แน่ใจว่ามันจะตายก็ตีก่อน ยิง3 life ตีก่อนยิง3 life 6 life 8 life 10 life Stand 13 life 4 2 gauge Final Phase ก็ยิงอีก4 life เนาะ ก็จบแล้วกับการทำจัด combo deck มังกรเทพปีศาจเนาะก็ลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย